สมมุติ เราไปหาหมอ หมอบอกหมดปัญญา หมดวิธีรักษา ไม่มียารักษา จะทำอย่างไร ทุกคนทราบดีว่า เกิดแล้วต้องตาย แต่ความรู้นี้ รู้ก็เหมือนไม่รู้ คนส่วนใหญ่ไม่ให้ค่าในการเตรียมตัว เตรียมใจเท่าที่ควร สำหรับผู้ที่ไม่เคยเตรียมตัวมาก่อน จะตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เราปฏิบัติมาทั้งชีวิต ก็เพื่อนาทีสุดท้ายของชีวิต ผลการปฏิบัติจะเป็นภูมิต้านทาน ในการรักษาจิตให้เห็นเรื่องแก่ เจ็บ ตาย เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถึงเวลาก็ต้องไป ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เราสะสมกรรมดีมากพอ ที่จะเป็นสรณะได้หรือยัง อย่ามัวเสียเวลา ทำดี ทำชั่ว คละเคล้ากัน หมดเวลาสำหรับความชั่ว ต่อให้ทำดีอย่างเดียว ยังไม่แน่ใจว่าสะสมได้ทันหรือไม่